นางเอกในตำนาน คุณแม่ น้ำฝน กุณัฐประกาศข่าวดีว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่ม น้องทาเรีย มีน้องแล้ว คุณแม่ น้ำฝน กุณัฐนางเอกในความทรงจำใครหลาย ๆ คนที่ตอนนี้ได้ห่างหายออกจากจอไปสักพัก ได้มีครอบครัวที่ อบอุ่น น้อง ทาเรีย ซึ่งเป็นลูกสาวคนสวยของคุณแม่ น้ำฝน กุณัฐนั่นเองล่าสุด คุณแม่ น้ำฝน กุณัฐได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมว่าได้มีน้องคนที่สองแล้ว พร้อมแคปชั่นว่าทาเรียมีน้องแล้วกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม Number 2 is on the way Tele or Inter พร้อมน้อง ทาเรีย ได้โชว์รูปภาพอัลตราซาวด์ท่ามกลาง ความดีใจของเหล่าแฟนคลับ งานนี้ได้มีเพื่อนในวงการมาคอมเมนต์แสดงความยินดี และดีใจกันมาก เช่น เย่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 ยินดีด้วยค่ะอายินดีด้วยนะ ว้าว Congratulations จ้า โดวอวอดีใจด้วยค่ะ คลิกกระโดด ดีใจ ด้วยค่ะ เป็นต้น